หลังจากที่เรา เอ่อ แช่เมล็ดแล้วนะคะ พร้อมที่จะโรยเมล็ดปลูกแล้ว มาดูขั้นตอนการเตรียมดินกันค่ะ ดินนี่ ช่วงแรกเรายังไม่สะดวกนะคะ เราซื้อดินถุงประมาณนี้ค่ะ เป็นดินเพาะต้นอ่อนโดยเฉพาะนะคะ ซื้อมาถุงละยี่สิบห้าบาทค่อนข้างแพงค่ะ แต่ยังไม่สะดวกสำหรับผสมดินเองนะคะ มาดูค่ะ มาดูวิธีการเตรียมถาดนะคะ เป็นถาดขนาดนี้ค่ะ ถาดที่เราเตรียมคือถาดมืออาชีพเลยนะคะ ยาวความยาวค่ะ หกสิบ กว้าง สามสิบ นะคะ แล้วก็ความสูงขอบถาดนี่ประมาณ สามจุดห้า เซนค่ะ เราใช้แบบมีรูนะคะ จะได้ระบายน้ำค่ะ นี่ค่ะ แบบมีรูด้านหลังนะคะ ดินถุงหนึ่งนี่ได้ประมาณสองถาดนะคะ เปลืองดินนี่คือจะเปลืองมาก มาดูวิธีการกันค่ะ ตักถ้วยเนี่ยค่ะ เอ่อ ถ้วยนี่ขนาดถ้วย ห้าร้อยมิลลิลิตร เนี่ยนะคะ เป็นถ้วยเนี่ย ประมาณสิบถ้วยต่อหนึ่งถาดเลยนะคะ ได้ประมาณสอง สองถาดค่ะต่อถุงนะคะ เพราะฉะนั้นต้นทุนก็คือ ดินเนี่ยค่ะ ยี่สิบห้าบาทไปแล้วค่ะ ยังไม่รวมค่าแรงนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ อุปกรณ์เราจะประยุกต์อันนี้ค่ะ เป็นที่ เอ่อ รีดน้ำอะค่ะ เป็นที่รีดน้ำนะคะ เรามาประยุกต์ใช้เป็นที่ปาด ปาดขอบถาดค่ะ ซึ่งมันยาว นี่ค่ะ มันยาวค่อมถาดพอดียาวมากกว่า สามสิบ ด้านยาว ต้องยาวมากกว่าด้านกว้างของขอบถาดนะคะ เพื่อเวลาที่เราสไลด์ดินให้มันเสมอขอบถาดค่ะ ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็เอาที่มันเป็นรูๆอยู่นะคะ เราก็โรยเข้าไป อย่าให้มันเป็นรูนะคะ เพื่อให้รากไม่ลอยนะคะ ปรับนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้อยู่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาดูวิธีเตรียมดินกันต่อนะคะ เราจะตักใส่ประมาณสิบถ้วยตวงเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แล้วก็มา มือเบาๆค่ะ ไม่ต้องอย่าเพิ่งไปอัดเขานะคะ ทำให้ที่ขอบถาดทั้งสี่ด้านเต็มก่อนค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ที่มุมค่ะ ที่มุมถาด ให้เขาเต็มก่อน ขอบถาดนะคะ ให้เขาเต็มเบาๆก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เราใช้ตัวนี้ค่ะ ปาดนะคะ ปาดหน้าไปก่อนค่ะ ปาดตรงๆค่ะ ถือตั้งฉากนะคะ ถือตั้งฉากค่ะ แล้วก็ปาดไปมาอีกรอบหนึ่งค่ะ โอเค มันจะเป็นร่องอยู่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ มันยังไม่เรียบเหมือน ยังไม่เรียบเหมือนด้านนี้นะคะ ยังไม่เรียบเหมือนสองถาดนี้ เราจะเติมดินเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เติมดินเข้าไป เติมตรงจุดที่มันเป็นหลุมๆบ่อๆนี่ค่ะ เติมตรงจุดที่เขายังไม่เต็มนะคะ เติมเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปาดอีกรอบหนึ่ง โอเคค่ะ จะปาดอีกรอบนึงนะคะ อย่าลืมนะคะ จับตั้งฉากค่ะ มาถึงตรงนี้เราปาด เขี่ยใช้มือช่วยนิดนึงค่ะ แล้วก็ปาดกลับไปค่ะ ปาดปาดออกไปเลยค่ะ แล้วค่อยเอาดิน ช่วย ตรงรูนะคะ ค่ะ ทำตามขั้นตอนนี้ค่ะ ได้ผลจริงๆค่ะ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ปาดอีกรอบนึง อ่า ค่ะ นี่คือขั้นตอนการเตรียมดินปลูกนะคะ ใส่ถาดเพาะชำค่ะ ใส่ถาดเพาะเมล็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมไว้ประมาณหกถาดค่ะ เพราะว่าเราจะมีเพาะต้นอ่อน ทั้งต้นอ่อนผักบุ้ง แล้วก็ต้นอ่อนทานตะวันด้วยค่ะ นะคะ ไว้ติดตามตอนช่วงโรยเมล็ดนะคะ ว่าเราทำยังไงบ้าง สอนแบบไม่มีกั๊กเลยค่ะ แนะนำ อย่าเรียกว่าสอนค่ะ แนะนำเพื่อนๆแบบไม่มีกั๊กเลยนะคะ